ผมจะเปิดหน้า ที่จริงผมก็เคยบอกทุกคนแล้วใช่ไหมว่าผมเคยทำคลิปเปิดหน้าแล้ว แต่ว่าผู้ติดตามถึงหนึ่งแสนคนแล้ว ผมจะเปิดหน้าอีกครั้งนะครับผม โอเคนะ เปิดเลยนะ แป๊บ
歪んだ世界にだんだん僕は透き通って見えなくなって見つ
ลีลาแป๊บ ลีลาแป๊บหนึ่ง
見つめないで
โอเคนะครับ เปิดหน้าแล้วนะ เปิดหน้าแล้วนะ ไม่ใช่ว่าดราม่าอีกว่าเปิดหน้าแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ